มาครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องตัวปลอกนะครับเพลากลางของตัวรถไถคูโบต้านะครับ LC7 เนาะนะครับหรือตระกูล L เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะเคสนี้ผมจะยกตัวอย่างของตัว L C7 นะครับแล้วก็ L50 เนี่ยจะคล้ายๆกันเนาะนะครับก็คือตัวเนี้ยนะครับก็คือมันจะเป็นตัวปลอกนะครับ ปลอกเพลากลางนะครับ ปลอกไอตัว บูชนะครับมันจะมีบูชมีซีลนะครับบูชมีซีลแล้วก็ จะเป็นลักษณะตัวเพลากลางที่วิ่งไปตัว เฟืองท้ายนะครับหลังนะครับเนี่ยก็คือลักษณะตัวปลอกไอ้บูชตรงนี้นะครับก็คือมาดูระยะที่เราจะ ตีบูชนะครับกับบล็อกลูกปืนเข้าไปนะครับว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมเอาไม้บรรทัดวัดนะ ครับนะครับระยะ ประมาณ24เซนนะครับเนาะ จากตัวลูกปืนจากเพลานะครับนี่ครับระยะตรงนี้ นะครับ24เซนนะครับนี่ ประมาณนี้เนาะนะครับทีนี้นะครับลักษณะก็คือตัวนี้นะครับของตัว C7 นะครับมันจะมีบูชตรงนี้1ตัวนะครับบูชข้างในนะครับจะมีลูกปืนนะครับแล้วก็มีบูชนะครับแล้วก็จะมีซีลตรงนี้นะครับซีลบล็อกอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมเอาซีลมาให้ดู เนี่ยมันจะมีซีลประคองนะครับเนี่ยอยู่บนบูชนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีซีลอยู่บนบูชลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับ บูชลูกปืนซีลนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะ มันอยู่บนอย่างนี้นะครับแต่ตัวซีลนี้นะครับมันก็จะมีตัว collar นะครับเดี๋ยวผมให้ดู collar นะครับลักษณะที่มันจะอยู่นะ ก็คือบูชลูกปืนนะครับ บูชนะครับแล้วก็ collar อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัว ซีลนะครับ ซีลลักษณะแบบนี้นะครับนี่มันอยู่อย่างนี้นะ บูชลูกปืน collar ซีล นะครับแล้วก็ตัว กิ๊บล็อก นี่นะครับจะบล็อกไว้ลักษณะอย่างนี้นี่ครับอยู่อย่างนี้นะ นี่ลักษณะของตัวลักษณะตำแหน่งที่จะอยู่นะครับ นี่ มีกิ๊บล็อกมีซีลนะครับ1ตัว นะครับแล้วก็มี collar มีลูกปืนนะครับมีบูชนะครับอยู่ลักษณะอย่างนี้ทีนี้นะครับถามว่าถ้าอัดซีล2ตัวนะครับถ้าอัดซีล2ตัว นะครับถ้าอัดซีล2ตัวก็ เราเอา collar ออกนะครับเอา collar ออกนะ เอา collar ออกนะครับแล้วก็ใส่ซีลไป1ตัว นะครับใส่ซีลไป1ตัวแล้วก็ ใส่ซีลไปอีก1ตัวเป็น2นะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่ collar นะครับก็คือจะใส่ตัว กิ๊บเข้าไปลักษณะแบบนี้อันนี้คือลักษณะการใส่ซีล2ตัว นะครับแต่ถ้าใส่มาตรฐานเดิมก็คือจะมีลักษณะก็คือ collar นะครับแล้วก็มาซีลนะครับแล้วก็มา กิฟล็อกนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ อันนี้เป็นตัว ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเพลาตรงข้างในห้องคลัตช์นะทีนี้นะครับ ที่ผมวัดนะครับระยะก็คือ24เซนนะครับจากตัวนี่ครับ จากตัวลูกปืนนะ นี่ครับ24นะกับปลายเพลา ตัวนี้วัดทำไมนะครับคือลักษณะเวลาเราตีบูทเข้าไป1ตัวแล้วตีลูกปืนแล้วก็ตีบูทเข้าไปนะครับมันจะได้ระยะของมันพอดีนะครับลักษณะการอยู่ตำแหน่งมาตรฐานของมันจะประมาณนี้แต่ทีนี้ถามว่าถ้าเราไม่วัดระยะนะครับถ้าเราไม่วัดระยะไอ้ตรงนี้ ไว้นะครับถ้าเราไม่วัดระยะตรงนี้ไว้นะครับแล้วเราส่งบูทเข้าไปนะครับเราจะไม่รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน แต่ทีนี้ลักษณะถ้าเราส่งบูทไปก็คือแนะนำให้เราส่งบูทไปให้มันตื้นๆก่อน นะครับแล้วเราก็ส่งไอ้ตัวลูกปืนเข้าตาม นะครับแล้วก็มันจะเสมอกับบล็อกตรงนี้นะครับนี่ มันจะไปเสมอกับบ่าตรงเนี้ยนะครับเนี่ยบ่าข้างในเนี่ย นะมันจะเสมอกับบ่าข้างในนิ้วผมเนี่ยข้างในเนี่ยพอดีโดยที่มีบูทแล้วก็ลูกปืนประคองพอดีนะครับแต่ถ้าเราตีบูทตัวนี้นะครับลงไปลึกเกินนะครับปรากฏว่าไอ้ตัวลูกปืนมันจะอยู่งี้อยู่เสมอบ่าแต่บูทมันจะอยู่หลวมนะครับลักษณะนี้เหมือนบูทตัวนี้นะครับมันจะไม่ประคอง ตัวเพลาเลยนะครับ จริงๆลักษณะของหน้าที่ของบูทตัวหลังเนี่ยมันตัวจะประคองลูกปืนไม่ให้มัน ขยับซ้ายขวาได้นะครับโดยที่มีเป็นตัวช่วยของตัวกันน้ำมันด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวไม่ให้มันเคลื่อนได้แล้วก็ตัวหน้าเหมือนกันจะเป็นตัวบล็อกลูกปืนไม่ให้มันขยับได้นะครับเพราะว่ามันมีเคสที่แบบว่าถ้าลูกปืนนะครับหรือตัวบูทพวกนี้มันขยับได้นะครับซีลตรงนี้นะครับมันจะโยกได้นะครับมันจะทำให้เกิดไอ้ตรงซีลรั่วตรงตำแหน่งนี้ นะครับซึ่งตัวรถไถคูโบต้าตัว L50 เนี่ยนะครับมันจะกลึงร่องกิ๊บล็อกนะครับมาบล็อกไว้ตรงนี้ นะครับมันจะมีกิ๊บล็อกเล็กๆบล็อกไว้แต่ตัว L47 เนี่ยจะไม่มีนะมันจะเป็นด้วย L50 L52 เนี่ยน่าจะมีตัวกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับแต่50เนี่ยมีแน่ๆนะครับแล้วก็ มันจะเป็นตัว บูทประคองซีลนะครับไว้ลักษณะแบบนี้เนาะ ครับนี่อยู่ตำแหน่งนี้นะ ทีนี้นะครับในกรณีที่ว่าเรายัดเข้าไปแล้วนะครับแล้วข้างในนู้นนะครับข้างใน ผมไม่แน่ใจว่าเห็นเหรอ มันจะเป็นปลอกขับเคลื่อนนะครับมันจะเป็นลักษณะของปลอกไอตัวเนี่ยครับ ตำแหน่งที่มันจะอยู่นะ เราพูดเรื่องซีลจบแล้วนะ มันจะเป็นปลอกอย่างนี้นะครับไอตัวหลังเนี่ยมันจะมีปลอกขับเคลื่อนอยู่หนึ่งตัวนะครับเพื่อไปขับเฟืองท้ายอยู่ลักษณะอย่างนี้บางทีเราดึงออกมาปุ๊บไอตัวนี้มันหลุดนะครับหลุดปุ๊บมันหลุดเข้าไปในห้องเกียร์ นะครับหลุดเข้าไปในห้องเกียร์เราก็ต้องเอาตัวพวกไม้แขวนเสื้อหรือเหล็กดูดพยายามดูดออกนะครับบางทีเรามองไปแล้วมันไม่เห็นมันหลุดมันจะไปคาอยู่ไอ้ตามไอ้ตัวเสื้อของห้องเกียร์ ข้างๆนะข้างๆอย่างเงี้ยนะข้างๆห้องเกียร์ข้างในมันจะมองไม่เห็นนะครับให้เราเขี่ยดีๆนะ ทีนี้ถามว่าเวลาเราใส่นะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนเนาะบางคนก็จะโยกนะครับโยกเข้ามาแล้วจนกว่ามันจะหมุนซ้ายหมุนขวาจนมันเข้า นะครับ เข้าก็คือถ้าเราไม่ได้ใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มันจะหมุนฟรีอิสระได้ แต่ถ้าเราใส่สี่ล้อปุ๊บมันจะไม่หมุนฟรีนะครับ มันจะถูกบล็อกนี่คือลักษณะ ถ้าเราใส่ตัวปลอกนี้เข้ากับปลอก อันนี้คือพูดถึงตัวท้ายนะครับ แต่มันไม่ได้ใส่ลักษณะนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างหลังนี้ เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะ อยู่อย่างนี้ เนี่ยตัวนี้มันจะไม่มีกิ๊บล็อกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวประคองไว้เฉยๆส่วนตัวหน้านะครับ ตัวหน้ามันก็จะ ต่อมาตรงนี้ มันจะมี O-ring หนึ่งตัวนะครับ ของตัว 47 นะ O-ring หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวปลอกรองนะครับ ตรงนี้นะครับ ปลอกรองแล้วก็จะมี O-ring หนึ่งตัวตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ปลอกขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างนี้นะครับ ปลอกขับเคลื่อนสี่ล้อจะมีตัวสลักล็อกนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ขับเคลื่อนสี่ล้อสั้นนะครับ ต่อมาอย่างนี้นะเนี่ยไปขับเคลื่อนเดินไปเดือยหมูนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือตัว เฟืองข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะ ส่งกำลังงานไปเข้าเกียร์นะครับ มันจะมีเฟืองข้างท้ายผลักนะครับ ให้เกียร์เข้า หมุนและไม่หมุนนะครับ เพื่อไปขับไอ้กำลังงานตัวล้อหน้าให้ทำงานเนาะนะครับ ลักษณะการทำงานหรือการอยู่ของตำแหน่งตัวบูชซีลนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเคสนี้ผมก็จะ ไม่เปลี่ยนซีล2ตัวนะครับ จะใส่ซีลตัวเดียว นะครับ แล้วจะใส่ตัวเปลี่ยนบูชตัวนี้ใหม่ตัวนี้ใหม่และลูกปืนใหม่นะครับ เพื่อป้องกันไอ้ตัวไอ้ชุดบูชชุดเกียร์เนี่ยไอ้ชุดเฟืองเนี่ยมันเลื่อน นะครับ มันเลื่อนแล้วมันอาจจะทำให้ตัวนี้รั่วได้นะครับเนาะผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับบูชคู่เลยแล้วก็ลูกปืนแล้วก็ตัวซีล นะครับโคล่ายังใส่เหมือนเดิมนะครับเคสนี้ยังไม่ได้ใส่ซีล2ตัว นะครับ แล้วก็จะตรวจสอบพวกปลอกพวกนี้ข้างในนะครับ ว่ามันสึกหรอไหมนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ทำการ เปลี่ยนตัว ซีลท้ายเครื่องด้วยนะครับ แล้วก่อนที่เราจะประกอบนะครับ ผมก็จะทำความสะอาดจุดนี้นะครับ เพราะบางทีมันมีคมมีอะไรนะครับ มันจะบาดตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะซีลตรงห้องเกียร์นี้ก็จะเปลี่ยนด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าเคสนี้คือน้ำมันมันรั่วก็เลยต้องเปลี่ยนซีลทั้งหมดเลยนะครับ มันรั่วสาดเข้ามาทั้งหมดเลยในห้องนะครับเนาะเราจนแยกไม่ออกว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหน นะครับเคสนี้เป็นตัว L47 นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม